ธรรมดากล่องพิเศษกล่อง ชื่อไก่ครับ เจ้าของร้านขายปอเปี๊ยะสดที่นี่ครับ ขายตั้งแต่รุ่นพ่อครับ ก็ 20 กว่าปีครับ แป้งใช้แผ่นใหม่ต่อวันนะฮะ แผ่นมันจะนุ่ม ไส้นี่ก็ปกติก็มีไข่ มีหมูตั้ง มีกุ้งเชียง มีแตงกวา มีเต้าหู้ แล้วก็ถั่วงอก เดี๋ยวนี้บางคนเขาก็ไม่ได้ใส่หมูตั้ง เพราะว่าหมูตั้งมันจริงๆมันก็หาซื้อยากหน่อย มันต้องส่วนใหญ่ต้องมาซื้อแถวเยาวราช มันก็ขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มนะครับผม ออกหวานเค็มเผ็ดนิดหน่อย คือบางที่เขาใส่มะขามเปียก แต่ของเราไม่ได้ใส่มะขามเปียก ของผมเน้นหวาน มีธรรมดา 35 2 เส้นนะครับ แล้วก็ถ้าพิเศษก็ 3 เส้น 50 บางคนก็ชอบกินพริกมากกว่า ก็จะไม่ให้มันเลี่ยนไงครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าประจำครับ ลูกค้าจะโทรสั่งก่อนล่วงหน้าว่าเอากี่กล่องแล้วก็มากี่โมงแล้วเราก็ทำเตรียมไว้ให้เขาเลย ถ้าใครผ่านมาทางแถววัดไตรมิตรก็แวะมาชิมได้นะครับ เปิดประมาณ 10 โมงครึ่งนะครับ ปิดส่วนใหญ่จะไม่เกินบ่าย 2 โมงครึ่ง หยุดอาทิตย์กับจันทร์ ช่วงกินเจเนี่ยไม่ได้ขายนะ ช่วงกินเจนี่หยุด ครับครับ